เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map Rung Sea กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมครับผมทำ GOJO V สอง นะครับผมซึ่งเป็นของที่โหดมากตึงมากอันตรายมากนะคุณผู้ชมควรที่จะไปหามันมานะเออถ้าอยากรู้ว่ามันทำยังไงแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมโอเคครับผมสำหรับวิธีการทำนะครับผมอันดับแรกให้คุณผู้ชมมาที่ข้างๆเกาะแรกก่อนนะเออเราต้องไปหาของสิ่งหนึ่งครับมันก็คือมุราสกินั่นเองให้คุณผู้ชมบินไปที่เกาะนี้ได้เลยนะครับซึ่งเกาะนี้นะครับผมเคยอ่าพาไปทำซงจินวูแล้วนะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถไปดูกันได้โอเคครับผมพอคุณผู้ชมนะครับมาถึงเกาะนี้แล้วนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมครับมาที่ตรงนี้นะครับผมมันคือป้ายนะมันจะบอกว่ามีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ drop มุราสกินะครับผมนี่มันก็จะบอกชื่อมอนที่ต้องตีไว้ด้วยนะก็คือตัวนี้ครับตรงที่มันอยู่ตรงเรือตรงนี้นะคุณผู้ชมทำการตีไว้ได้เลยนะมันก็มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop เป็นมุราสกินะครับเดี๋ยวผมเอามุราสกิให้ดูนะว่ามันเป็นหน้าตายังไงนี่ฮะมุราสกิครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะพอคุณผู้ชมนะครับผมได้มุราสกิแล้วนะครับอย่างต่อไปที่เราต้องหาเลยนะครับผมให้คุณผู้ชมกลับไปที่เกาะแรกนะ Lucky Beast นั่นเองนะครับผมพอคุณผู้ชมนะครับมาถึงเกาะแรกแล้วนะครับผมให้มาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยครับอุ้ยล้มล้มโอเคให้มาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้เลยเป็นการกดซื้อไปมาได้เลยครับเลื่อนหา Lucky Beast ครับนี่ฮะ Lucky Beast นะครับผมราคา หนึ่งพัน ล้านโกโอ้โหแพงนะคุณผู้ชมทำการกดซื้อไปได้เลยนะปึ๊บพอคุณผู้ชมครับได้ Lucky Beast นะครับให้เก็บไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าอย่างต่อไปที่เราต้องหามันคืออะไรไม่รู้ครับมันไม่มีชื่อนะมันเป็นแบบว่าเครื่องหมายสงสัยนะก็ให้คุณผู้ชมครับผมไปที่เกาะตรงนั้นฮะที่มันเป็นรูปปั้นแมวนะครับให้ไปที่เกาะตรงนั้นเลยนะโอเคผมพอคุณผู้ชมนะครับมาถึงเกาะนี้แล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมครับมาตีเจ้าบอสตัวนี้เลยมันก็มีโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะ drop อะไรก็ไม่รู้เครื่องหมายสงสัยนะซึ่งหน้าตาของมันเมื่อ drop แล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะซึ่งมันสามารถ drop ใน dungeon ก็ได้นะครับผมแนะนำว่าไปหาใน dungeon จะง่ายมากที่สุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูของชิ้นถัดไปกันได้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับของชิ้นถัดไปนะครับมันคือ อาร์ พี จี นั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการที่เราจะหา อาร์ พี จี นะครับเราต้องไปที่เกาะใหม่นะครับผมเกาะใหม่นะครับผมให้คุณผู้ชมบินตามผมมาได้เลยนะครับโอเคผมพอคุณผู้ชมนะครับมาถึงเกาะใหม่แล้วนะก็ให้คุณผู้ชมครับผมทำการมาตีเจ้าพวก Cameraman ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันก็มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นอ่าคาเมล่านะครับผมซึ่งคาเมล่าหายังไงครับผมก็คือหาจากการตีพวกนี้แหละแต่ว่ามันยังมีอีกวิธีหนึ่งครับผม สำหรับอีกวิธีที่เราจะหาคาเมล่านะครับผมก็คือให้คุณผู้ชมมาที่ Item Seller เหมือนเดิมเลยนะ เราจะมาซื้อคาเมล่ากันครับ นี่ คาเมล่าครับผมมันก็จะขายอยู่ที่อ่าห้าร้อยล้านนะครับผมเนี่ยห้าร้อยล้านโกใช่ไหมปึ๊บทำการกดซื้อได้เลยเนี่ยคาเมล่าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะเออมาซื้อตรงนี้ได้นะครับผมถ้าใครแบบดวงไม่ดีตีเท่าไหร่ก็ไม่ drop นะครับผมซื้อเยอะๆเลยนะแล้วเราก็ไปที่เกาะใหม่กันได้เลยนะครับผมโอเคผมพอคุณผู้ชมได้คาเมล่ามาแล้วนะครับผมให้คุณผู้ชมทำการขึ้นมาบนนี้เลยฮะมันก็จะมีที่เสกบอสนะครับผมเออมันคือ Titan Cameraman นะเออ Titan Camera ซึ่งนะมันก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะอ่าเสกบอสสำเร็จนะเออมันก็คือมันมีบางครั้งที่จะเสกไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมลองเสกดูปึ๊บเนี่ยถ้าเสกไม่ได้มันก็จะขึ้นว่า spawn fail แบบนี้นะการเสกไปเรื่อยจนกว่ามันจะเกิดครับผมไม่ได้อุ้ยเนี่ยพอบอสเกิดมาแล้วนะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันก็จะเป็นเนี้ย Titan Cameraman แบบนี้นะคุณผู้ชมก็ทำการตีมันไปได้เลยนะฮะซึ่งโอ้โหผมตายเลยโอเคผมตอนนี้ผมก็ทำการจัดการไปเรียบร้อยครับโอ้โหมีการระเบิดด้วยครับก็มี G-Man โผล่มาเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้ผมดูไม่ทันอ่ะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะมีเสียงด้วยนะคุณผู้ชมอ่ะพอคุณผู้ชมครับตีมันไปแล้วนะมันก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเป็น อาร์ พี จี นะเดี๋ยวผมเอาหน้าตา อาร์ พี จี ให้ดูนี่ อาร์ พี จี ฮะหน้าตามันก็จะเป็น อาร์ พี จี นั่นแหละเออก็ตามชื่อมันเลยมันคือ อาร์ พี จี โอเคครับผมพอคุณผู้ชมนะผมได้ อาร์ พี จี นะครับผมมูราซากิ Lucky Beat นะครับผมแล้วก็เอ่อไอเทมที่ไม่มีชื่อนะไอเทม secret แล้วกันนะก็ให้คุณผู้ชมครับมาที่ตรงนี้ฮะมันเหมือนจะเป็นนิวเคลียร์นะเขาบอกว่าฮะต้องการ สองหมื่น ล้านโกนะแล้วก็ สองพัน gem นะแล้วก็มูราซากิ Lucky Beat แล้วก็ไอเทม secret นะแล้วก็เอ่อ อาร์ พี จี แล้วก็ค่าหัวอีก สองพัน ล้านฮะเราก็จะได้ GOJO V สอง มาแล้วนะอ่ากดทำมาเลยปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บอ่ะเรียบร้อยพอคุณผู้ชมครับทำการกดทำไปแล้วนะคุณผู้ชมก็ได้สมุดมาครับก็ให้ทำการกดใช้ไปได้เลยนะมันก็จะมาอยู่ครับผมในอ่า Strong Power ตรงนี้นะอืมเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย GOJO V สอง นะเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยดีกว่าครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยนะสำหรับ skill ครับมันก็จะมีทั้งหมดอ่าสี่ skill ใช่ป่าวะเออเดี๋ยวมาลองดูเอ้า <laughs> เฮ้ยมอนเกาะนี้ตีแรงจังเนี่ยผมว่าคงจะไม่เหมาะคงจะไม่เหมาะกับการทดสอบอ่ะไม่เป็นไรผมไปทดสอบกับอ่าบอสตรงไหนดีอ่ะกับเกาะนี้ก็ได้โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยครับ skill แรกนะครับผมจะเป็นการอ่าปล่อยอ่าคลื่นพลังออกไปแบบนี้เนี่ยเออคล้ายๆกับซงจินวู skill ตอนยังไม่รีเมคเป็นแบบนี้เลยนะ ซึ่งเป็น skill ที่แรงเหมือนกันนะคุณผู้ชมดูนะ นี่ผมลองกับพี่เลยเนี่ย เออเนี่ยเรียบร้อย เออครับเดี๋ยวเรามาดู skill X กันนะ skill X เนี่ยจะเป็นการเปิดอ่ามุกเกนเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้มันตีเห็นไหมอันนี้คือผมมันตีผมเข้าไหมแต่พอผมเปิดมุกเกนเห็นไหมมันตีผมไม่เข้านะเออซึ่งเป็น skill ที่โกงมากๆเลยเป็นอมตะด้วยนะเออแต่ว่ามันก็หมดค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะแล้วก็ skill ต่อไปครับผมโอ้โหขี้แตกเลย <laughs> skill ต่อไปครับ skill C ครับผมเป็นการนะสวมใส่อะไรอะอะไรวะเนี่ยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์อะไรสักอย่างเครื่องบินรบหรือเปล่าเออไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันคุณผู้ชมนะก็จะเป็นการสวมใส่ลงไปแบบนี้นะก็ skill V ครับเดี๋ยวผมจะไปลองกับบอสไททันคาเมล่าแมนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเสกแป๊บหนึ่งนะว่ามันจะเสกติดไหมไม่ได้เออเสกไปเรื่อยครับกว่ามันจะได้เนี่ยมาแล้วโอ้โหใจเย็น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 เดี๋ยวคุณผู้ชมคุณผู้ชมมันแรงเกินไปมันแรงเกินไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill V เลย skill V นะครับดูนะฮะดูนะฮะดูนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับ skill V ขนาดใช้เนี่ยเราจะเป็นอมตะด้วยนะสังเกตเห็นข้อความข้างล่างไหมครับนี่เห็นไหมผมต้องเอาของออกนิดนึงนะเออเนี่ยเป็นการเปิดโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย skill หายไปไหนเนี่ยปล่อยเอ่อเหมือนจะเป็นลูฟี่ออกไปใช่ไหมเป็นลูฟี่ภาพภาพหนึ่งอะนะพอมันตายแล้วเห็นไหมจะมี G-Man บินมาใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ G-Man มีอะไรมาระเบิดทิ้งเลยเฮ้ยโคตร Amazing อ่ะคุณผู้ชมดูดิ <laughs> อ่าถ้าคนที่เสกไม่ได้ก็อาจจะไม่เห็นเอ่อแอนิเมชันการตายนี้ของไททันนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ